ได้เข้ามาร่วมสวดมนต์เข้ามาร่วมสืบทอดต่อยอดพระพุทธศาสนา ซึ่ง การสืบทอดพระพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องของพระ ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของชาวพุทธทั้งหลายชาวพุทธก็คือทั้งพระทั้งคณะญาติโยมไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงอุบาสกอุบาสิกา แม่ชีตาผ้าขาวแม่ขาว หรือว่าแม้แต่ภิกษุณีนะบางที่ก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นหน้าที่เหล่านี้แหละเรียกว่าผู้รักษาพระพุทธศาสนา รักษายังไม่พอเรายังสืบทอดต่อยอดอีกด้วย เพราะฉะนั้นบุญกุศลอันนี้ถือว่า ยิ่งใหญ่มหาศาลหาประมาณไม่ได้ นะเพียงแค่เรามีจิตจดจ่อในบทสวดมนต์ตั้งใจที่จะสวดมนต์ ตั้งแต่ตั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตนี่ขึ้นอรหังสัมมาแค่นี้บุญมันก็เกิด นะเพราะอะไรเพราะว่าจิตเราจดจ่อตั้งมั่นเกิดความศรัทธา แค่นี้บุญกุศลมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราไม่ได้สวด5นาที10นาทีแต่เราสวด30นาทีหรือไม่เกือบชั่วเป็นชั่วโมงเพราะฉะนั้นบุญกุศลในแต่ละวินาทีที่เราได้สาธยายพระพุทธมนต์นั้นจะมากมายขนาดไหนพระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญนะการบูชาพระองค์นี่อยู่สองอย่าง หนึ่งบูชาด้วยอามิสก็คือบูชาด้วยสิ่งของไม่ว่าจะเป็นการสร้างสถูปลานวิหารเจดีย์สร้างโบสถ์สร้างวัด นะถวายสังฆทานถวายธูปเทียนแพดอกมงดอกไม้นะบูชาท่านด้วยเครื่องหอมต่างๆพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าได้บุญส่วนหนึ่ง แต่ที่พระพุทธองค์ท่านยกย่องมากที่สุดและถือว่าเป็นบุญที่เลิศที่สุดก็คือการ ปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชาด้วยการสวดมนต์ด้วยการนั่งสมาธิ ด้วยการเดินจงกรม ด้วยการคิดดีพูดดีทำดี นะละสิ่งที่ไม่ดีต่างๆไม่ทำสิ่งไม่ดีทำจิตใจให้ใสสะอาด ปฏิบัติบูชาอย่างนี้พระพุทธเจ้าถือว่า สุดยอดของการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทย ไปถึงต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวออสเตรเลีย สเปนเยอรมนีอเมริกาแคนาดาหรือที่ไหนๆก็แล้วแต่ อาจจะไม่ได้เข้ามาร่วมสวดมนต์กับคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเรามีจิตใจเป็นพระพุทธศาสนาเป็นชาวพุทธอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถสวดได้ทุกที่ ทุกเวลา สิ่งดีความดีเกิดขึ้นให้ทุกที่ทุกเวลาเพียงแค่เรานึกเพียงแค่เราคิด และเราลงมือทำ ทั้งสามอย่างประกอบขึ้นแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วบุญกุศลมันก็ยิ่งเกิดขึ้น 100% เราคิดเราได้บุญส่วนหนึ่ง แต่ถ้ายังไม่ลงมือทำมันก็ไม่ได้เต็มร้อย นะเหมือนกับที่ สมมติว่าเราจะคณะพระภิกษุสงฆ์จะถ่ายทอดสดสวดมนต์ออนไลน์เพียงแค่คิดว่าเอ๊ะวันนี้อยากจะถ่ายทอดสดแต่ว่าไม่ได้กด ถ่ายทอดสดออกไปเนี่ย การสวดมนต์มันก็มีขึ้นอยู่อานิสงส์ของการสวดมนต์มันก็มีอยู่แต่โยมทางบ้านไม่ได้สวดด้วย เพียงแค่รู้ว่ามีสวดมนต์ออนไลน์นะแต่แค่ไม่ได้ร่วมสวดด้วยกันบุญมันก็ไม่เต็มร้อย เพราะฉะนั้น คิดดีแล้วพูดดีแล้วทำดีด้วยนะสามอย่างมันต้องประกอบด้วยกัน นะมันต้องไปควบคู่กันไปไม่ใช่ว่าอย่างหนึ่งดีอีกอย่างหนึ่งไม่ดีมันก็ไม่สมบูรณ์ บางคนบอกว่าใจดีปากร้ายเนี่ย อาจจะด่าเก่งนะ พูดเก่ง นะปากร้ายแต่ใจดีมันก็ไม่สมบูรณ์นะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีก็ให้มันดีไปทั้งหมดนะพูดไหนๆก็พูดดีแล้วก็คิดดีด้วย ไหนๆคิดดีแล้วก็ทำดีด้วยอย่างนี้เป็นต้น อย่าให้มันกึ่งๆกลางๆให้มันดีไปทั้งหมดอาจจะไม่ดีขนาดนั้น แต่ขอแค่ว่าเป็นสิ่งที่มันดีก็พอแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีแล้วไม่มีความผิดเลยไม่มีความผิดฉันนี่บริสุทธิ์ไม่ใช่อย่างนั้น ดีในที่นี้หมายถึงดีพอประมาณ ใครล่ะที่จะบอกว่านี่คือสิ่งดีนะนี่คือสิ่งไม่ดีนะใคร ตัวท่านเอง ท่านเท่านั้นที่เป็นผู้คิดได้ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นผู้คิดได้ก็ว่าเราได้ฝึกมาแล้วเราได้เรียนรู้มาแล้วนะเราก็ไม่ใช่อายุ1ขวบ2ขวบนะเราก็มี อายุที่มากนะสติปัญญาเราก็มากขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดพิจารณาเอาเองว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีไม่ใช่ว่ารอให้คนอื่นมาบอกมาบอกมาติมาเตือนนี้ไม่ต้องเรารู้เอง นะเรารู้เองด้วยตัวของตัวเองแค่นี้ นะเหมือนกับเรานี่แหละว่าเอ๊ะวันนี้ฉันทำความดีหรือยังนอไปถามคนอื่นนะไปถามคนอื่นนี่วันนี้ผมเป็นคนดีหรือยังเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นบ้า เขาไม่ได้ตอบว่าเป็นคนดีนะเขาจะตอบว่าเป็นบ้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดีไม่ดีเรารู้อยู่ที่ตัวรู้ตั้งแต่ตื่นนอนแล้ว นะรู้ตั้งแต่ตื่นนอนแล้วบางคนฝันร้ายวิ่งหนีผีตื่นมาในเหงื่อแตก นะเหงื่อแตกเหนื่อยหายใจหอบ <laughs> จะเป็นจะตายตื่นขึ้นมาโมโหฉุนเฉียวโอ้ยมันนอนอย่างนี้ทำไมมันฝันอย่างนี้ เกิดความหงุดหงิดขึ้นมาตั้งแต่เช้า หงุดหงิดคนเดียวไม่พอเปิดประตูไปเห็นหน้าลูกเห็นหน้าเมีย ทำไมวันนี้มันหงุดหงิดจังเลยนะเห็นหน้าลูกหน้าเมียก็เหมือนกับเห็นหน้าภูตผีวิญญาณ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งไหนที่มันดีไม่ดีเนี่ยเราควรที่จะรู้ก่อน นะ รู้ก่อนก่อนที่มันจะก่อเกิดอารมณ์ นะอารมณ์ดีไม่เป็นไรนะอารมณ์ดีนี่ไม่เป็นไรแต่อารมณ์ที่มันไม่ดีเนี่ย ระวังไว้ จากที่มันก่อเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์เป็นอารมณ์มันจะสะสมเป็นความเก็บกด พอมันสะสมเป็นความเก็บกดมันแก้ปัญหาไม่ได้มันก็กลายเป็นปม พอมันกลายเป็นปมเท่านั้นแหละโอ้โหแก้ยังไงก็ยากคนอื่นพูดยังไงอธิบายยังไงมันก็ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเป็นยังไง รู้ว่าสถานที่นี้ไม่ดีอยู่แล้วทุกข์อยู่แล้วลำบากพูดสิ่งนี้มันทุกข์พูดสิ่งนี้แล้วมันลำบากเถียงกับคนนี้มันทุกข์เถียงกับคนนี้มันลำบาก เงียบ พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นนักรบเนี่ยเป็นนักสู้ก็จริงอยู่ แต่รู้แล้วว่าไปสู้แล้วต้องตายแล้วก็ต้องถอยตั้งหลักใหม่ไม่ใช่ว่า สักแต่จะไปสู้อย่างเดียวตายทิ้งเปล่าๆเก่งแต่ไม่มีปัญญาเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายปฏิบัติมามากแล้วได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์สอนมามากแล้วเราก็ถือว่าเป็นนักสู้พอสมควรสู้ในที่นี้หมายถึงสู้กับอารมณ์ที่มันไม่ดี เพราะฉะนั้นพูดมาถึงขนาดนี้แล้วก็พระอาจารย์ก็หวังว่าให้ทุกท่านนั้นเป็นนักสู้ที่มีปัญญาด้วยปัญญาประกอบไปด้วยเพราะฉะนั้นอารมณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ดีหรือไม่ดีก็ต้องใช้สติปัญญาพิจารณาไม่ใช่ว่าดีก็ดีใจจนเกินเหตุ บางคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งดีใจเต้นเต้น จ้างหมอลำคณะจ้านั่นนี่นั่นจ้าง 400,000 500,000 600,000 แต่พอตรวจดูดีๆปรากฏว่า ปีพ.ศ. ผิด อุตส่าห์ไปเหมาหมอลำมาแล้วตั้ง 200,000 ไม่มีเงินจ่ายเขาเป็นหนี้อีกนะดีใจจนเกินเหตุกระตกกระตากไปเพราะฉะนั้นต้องมีสติปัญญาควบคุมพิจารณาทุกการกระทำ มันถึงจะได้ไม่เกิดความผิดพลาด จะบอกว่ามันผิดไม่ผิดไหมมันก็เป็นไปไม่ได้จะพลาดเลยไหมมันก็เป็นไปไม่ได้มันมีนิดหนึ่งที่เราไม่คาดฝันเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใช้สติให้มาก สะสมสติให้มากเงินทองเราสะสมมาไม่รู้อายุเท่าไหร่ บางคนเป็นเด็กอายุ6 ขวบ 10 ขวบขายของออนไลน์ได้เงินเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยสติปัญญาเราก็ต้องสะสมตามไปด้วยควบคู่ไปด้วยโลกกับธรรมอย่าให้มันแยกออกจากกันให้มันไปควบคู่กันไปชีวิตเราถึงจะได้สงบสุข นะ ธรรมะวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ต่อไปคณะพระภิกษุสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ก็จะได้ให้พร